รักทางไกลตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้าง คิดถึงกันบ้างไหมนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าพี่ไพ่นะคะจะบอกกับเราว่าอะไร เป็นพลังงานรวมนะ ดวงของหลายๆคนรวมกันนะคะ ไม่ได้เจาะจงดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะ เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะคะ มาดูพลังงานของคุณก่อนนะ สี่ถ้วยนะคะ The Tower ค่ะ 1 เหรียญ 6 เหรียญ The Emperor 6 ดาบ พลังงานของคนธาตุน้ำ ธาตุดิน ธาตุลมนะคะ พลังงานของคนเกิดวันอังคาร พลังงานของคนเกิดราศีเมษ จากพลังงานของคุณนะคะ ก็ตอนนี้เหมือนคุณเองอะกำลัง รอบางอย่าง จริงๆก็ไม่เชิงว่ารอ แต่คุณยังไม่มั่นใจ นะคะ เหมือนมีบางอย่างเข้ามาหาคุณแล้วคุณเองมีความรู้สึกว่ายังรับไม่ได้ ยังต้องรอสิ่งนั้นก่อน สมมุติยกตัวอย่างเป็นเรื่องงานนะคะ เหมือนตอนนี้ค่ะ มีโปรเจกต์ใหม่เข้ามาแล้ว แต่ตัวของคุณน่ะกำลังรอนะคะ งานที่คุณนะคะไปเสนอเอาไว้ก่อนหน้านั้น คุณต้องการรอว่าคุณจะได้หรือคุณจะไม่ได้ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยโปรเจกต์ใหม่ที่เข้ามาคุณก็เลยเหมือนกับยังไม่รับ ประมาณนี้นะ อันนี้เป็นเพียงแค่การยกตัวอย่างนะคะ เพราะว่า เหมือนกับสิ่งที่เข้ามานะคะ มันก็ค่อนข้างกระทันหันเนาะ เพราะว่ามันมีไพ่ The Tower เข้ามานะคะ แล้วที่สำคัญอาจจะเกี่ยวข้องกับทางไกลด้วยนะคะ งานใหม่ที่เข้ามานะคะ เรื่องราวใหม่ๆที่เข้ามา หรืออาจจะเป็นการตัดสินใจเกี่ยวกับคนทางไกลของคุณก็ได้ค่ะ เหมือนกับคนทางไกลเขาอาจจะอยากให้คุณไปอยู่กับเขานะคะ หรืออาจจะอยากให้คุณเดินทางไปพบไปหาเขาแบบนี้นะ แล้วตัวของคุณเองน่ะ ก็ยังไม่สามารถที่จะจัดการเวลาได้ แต่คุณก็ยังไม่ได้ตอบปฏิเสธเขาไปนะคะ ไม่ได้ตอบรับ แล้วก็ไม่ตอบปฏิเสธ เหมือนประมาณว่าขอดูก่อนก็แล้วกัน เพราะคุณเองก็ยังไม่มั่นใจว่าคุณจะสามารถจัดการในฝั่งของคุณนะคะได้เรียบร้อยเมื่อไหร่ มันอาจจะเป็นมุมนี้ก็ได้นะ เพราะบีมองว่ามีความเกี่ยวข้องกับคนทางไกลอยู่นะคะ แล้วตัวของคุณเองอะถ้าหากว่าคุณจะไปอะเหมือนคุณจะต้องปล่อยโอกาสบางสิ่งบางอย่างไปด้วยล่ะ เพื่อที่จะเดินทางไปหาเขานะคะ มันก็เปรียบเสมือนเรื่องของการงานที่บีได้ยกตัวอย่างไปแหละว่า ถ้าคุณจะรับโปรเจกต์ใหม่ คุณก็ต้องทิ้งโปรเจกต์เก่า หรือโปรเจกต์เก่าคือมันไม่ได้แล้วจริงๆ คุณก็จะรับโปรเจกต์ใหม่ได้แบบไม่ตะขิดตะขวงในใจ พลังงานของคุณน่ะอยู่ในช่วงของการรอและการตัดสินใจนะคะ เราไปดูฝั่งของเขานะ 3ถ้วย 10ถ้วย 9ไม้ เขาดูงานยุ่งมากเลยนะคะ ช่วงเนี้ยไม่ค่อยมีความสุขด้วยนะ The Star แต่เขาก็หวังว่าทุกอย่างมันจะดีนะ The Hangman ค่อนข้างติดขัดจริงๆค่ะ The Sun พลังงานของคนธาตุน้ำ พลังงานของคนธาตุไฟ พลังงานของคนเกิดราศีกุม พลังงานของคนเกิดวันอาทิตย์ เนี่ย พลังงานของเขาที่ออกมานะคะ 1 2 3 4 5 5 ใบเลยนะ ที่มันเป็นพลังงานที่ดูน่าอึดอัดนะคะ เป็นพลังงานที่เขาเองรู้สึกเหมือนตอนนี้ค่ะ ชีวิตมันขาดกำลังใจ ขาดแรงบันดาลใจนะคะ แล้วบางทีอาจจะมีเรื่องราวบางอย่างเกิดขึ้นในฝั่งครอบครัวของเขาด้วยนะ เพราะว่าความสุขมันหายไปค่ะ ดวงอาทิตย์มันดับลงไปนะคะ มันมีเรื่องราวบางอย่างที่เขาเองรู้สึกเหมือนกับมันหนักมากเลย เขาก็ไม่รู้ว่าเขาจะผ่านมันไปได้ไหม แต่ก็ยังดีนะคะที่มันมีไพ่เดอะสตาร์ขึ้นมาเนี่ย มันก็ยังบ่งบอกว่าตัวของเขาเองนั้น ก็ยังไม่ได้หมดหวังในตัวเองซะทีเดียว แต่แค่ว่าบางอย่าง มันเกิดอาการท้อใจ ไม่สบายใจมาก มาตอบคำถามกันนะ นี่คือพลังงานของเขาคร่าวๆนะคะ มันมีแต่ความทุกข์อะค่ะ มันมีแต่ความอึดอัดอะ มาดูซิว่าคนทางไกลคนนี้นะคะ เขาเป็นยังไงบ้าง 5 ดาบ 7 เหรียญ 1 ถ้วย 9 ถ้วย 7ดาบ ราชินีถือไม้ โอเค ตอนนี้นะคะ ตัวของเขาเองอะนะ น่าจะมีเรื่องราวแห่งความสุขเกิดขึ้นเหมือนกัน คือเรียกว่าก่อนหน้านี้มันสาหัสใช่ไหมคะ ในตอนนี้เหมือนเริ่มมีอะไรดีๆเข้ามา ถึงแม้ว่าที่ผ่านมาชีวิตของเขาจะเจออะไรหนักๆ แต่ตอนนี้เขารู้สึกว่าเขามีความสุขแล้วก็มีความสบายใจมากขึ้นกว่าเดิม บางทีอาจจะมาจากการที่เขาได้พูดได้คุยก็ได้ค่ะ เพราะว่ามันมีไพ่ของการพูดคุยขึ้นมานะคะ แต่มันก็ยังไม่ได้เป็นความสบายใจทั้งหมดจริงๆนะ พอ7ดาบ 9ถ้วยที่ออกมาเนี่ย จากคนที่เคยมีความมั่นใจนะคะ จากคนที่เคยทำอะไรก็รวดเร็ว คล่องแคล่ว แต่ตอนนี้รู้สึกเหมือนมันช้าไปหมดเลยค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยพลังงานของเขามันจึงเป็นพลังงานของคนที่ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ในณเวลานี้นะ แต่สิ่งหนึ่งนะคะที่มันชัดเจนนั่นคือการที่ในณเวลานี้เหมือนเขาเองกำลังจะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาในระยะเวลา1สัปดาห์ 5สัปดาห์ 1เดือน 5เดือนระยะเวลาประมาณนี้ มันจะมีเรื่องราวดีๆเรื่องของการงานการเงินของเขาเข้ามา หรืออาจจะเป็นความสุขที่เกิดขึ้นในครอบครัวของเขาก็ได้ค่ะ เหมือนมันจะมีบางอย่างแหละที่ทำให้เขารู้สึกถึงความหวังครั้งใหม่นะคะ โอกาสได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆแบบนี้นะ มันจะทำให้เขาเองอะค่ะมีความสบายใจขึ้น แต่ตอนนี้สถานการณ์ก็ดูไม่ค่อยโอเคจริงๆ อีกคำถามหนึ่งนะ เขาคิดถึงคุณไหม สองถ้วย แน่นอนค่ะ เขาคิดถึงคุณนะ แล้วก็ถ้าหากว่าเขาชวนให้คุณไปอยู่ด้วย บีบอกเลยนะว่าเขาต้องการให้คุณไปอยู่ใกล้ๆเขาจริงๆ 7ไม้ เพราะว่าในบางครั้งนะคะ เขาก็กลัวเหมือนกันนะว่าเขาจะเสียคุณไปหรือเปล่านะคะ 6ถ้วย เพราะคุณเป็นคนที่น่ารักอ่ะ คุณเป็นคนที่คอยอยู่ข้างๆเขาเสมออะค่ะ ไม่ว่าจะยามทุกข์หรือว่ายามสุขอะนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตัวของเขาเองจึงมีความคิดถึงให้คุณแบบเต็มหัวใจของเขาเลย แล้วเขาก็หวังด้วยว่าทุกอย่างมันจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ อยากให้คุณน่ะเดินทางไปพบเขานะ หรือเขาเองก็อยากที่จะเดินทางมาพบคุณนะคะ คือเขาคาดหวังนะคะ คาดหวังมากๆเลยว่าจะได้มาเจอคุณนะคะ หรือ จะได้ใช้เวลาร่วมกันกับคุณนะคะ เพราะตอนนี้พลังงานชีวิตของเขาบีบอกได้เลยนะว่ามันค่อนข้างติดลบมากๆเลย แต่ก็เนาะยังดีที่ว่าเขาก็ยังคงเป็นคนที่ไม่ได้หมดหวังในตัวเอง เพราะฉะนั้นนะคะ เมื่อเขาได้รับพลังงานดีๆ โดยเฉพาะพลังงานจากคุณ พลังงานจากคนรอบข้าง มันจะช่วยทำให้พลังงานชีวิตของเขานะคะ มันพลิกกลับมาสดใสได้อีกครั้งหนึ่ง เพราะตอนนี้ มันดำมืดอยู่นะ คุณก็ต้องเป็นกำลังใจให้กับเขานะคะ เพราะว่าเขาเองก็คิดถึงคุณมากๆเลยแหละ อยากอยู่ใกล้ อยากใช้เวลาด้วยนะคะ อยากทำหลายๆอย่างร่วมกันน่ะ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะมีโอกาสนะคะ ที่จะได้ใช้เวลาร่วมกันเมื่อไหร่ เพราะบีมองว่าหน้าไพ่นี้เป็นหน้าไพ่ของคนที่ไม่ค่อยมีเวลาให้กันอะ ไม่ใช่แค่ว่าไกลกันอย่างเดียวนะ แต่ไม่ค่อยได้มาเจอกันเท่าไหร่ เขาอาจจะเป็นข้าราชการก็ได้นะคะ หรือเขาอาจจะเป็นคนที่ทำงานทั้งกลางคืนแล้วก็กลางวันเลยก็ได้นะเนี่ย เหมือนเขาทำงานเป็นเวลาของเขาอะค่ะ แล้วเหมือนบางทีเขาอาจจะทำงาน2อย่าง3อย่างด้วยก็ได้นะ เพราะฉะนั้นแล้วน่ะ มันเลยทำให้ตัวของเขาเองนะคะ ในบางครั้งอะ ก็ไม่สามารถที่จะจัดสรรเวลาได้นะคะ มันเลยทำให้เกิดกลายเป็นความรู้สึกที่มันก็ห่างๆกันบ้างระหว่างคุณแล้วก็เขาเนาะ แต่ในอนาคตอะค่ะ มันจะคลี่คลายนะ แต่ก็ต้องบอกตามตรงนะคะว่า ก็ยังไม่ได้ดั่งใจไปซะทั้งหมด ถ้าคุณคาดหวัง ความรักที่จะได้มาเจอกันบ่อยๆ อนาคตก็ยังไม่ได้เจอกันบ่อยๆ นอกจากว่าอยู่ด้วยกัน ถ้าอยู่ด้วยกันเมื่อไหร่เนี่ย ปัญหาที่จะเจอกันบ่อยๆอะ มันจะหายไป พอได้เจอกันทุกวันแน่นอน แต่ถ้าหากว่ายังอยู่ไกลกันเหมือนเดิม เราคาดหวังว่าจะเดินทางมาเจอกันทุกเดือนนะคะ มันเป็นไปไม่ได้ เป็นไปไม่ได้ด้วยหน้าที่การงานของคุณแล้วก็ของเขานะคะ หรือการคาดหวังว่าเราจะทำหลายๆอย่างด้วยกันนะคะ ก็เรียกว่าระยะทางอ่ะ อุปสรรคจริงๆค่ะ ก็ทำให้ไม่สามารถที่จะทำในสิ่งที่ตั้งใจ ร่วมกันได้นะคะ แต่ถ้าได้มาอยู่ด้วยกันเมื่อไหร่ก็คือทุกอย่างมันก็จะดีแหละ แต่บีก็ยังเห็นอยู่นะ มันก็มีอุปสรรคนะคะ อยู่ด้วยกันนะ แต่ถ้าหากว่าคนนึงทำงานช่วงกลางวัน อีกคนนึงทำงานช่วงกลางคืน มันก็ไม่สามารถที่จะแบบมีเวลาให้กันได้เหมือนเดิมอะค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ถ้าอยู่ด้วยกันแล้วอยากที่จะเจอกัน ก็คือต้องทำงานเวลาเดียวกันอะ มันจะแก้ไขปัญหาทั้งหมดได้เลยนะ มาดูพี่นางฟ้านะคะ ช่วงเวลาแห่งการห่างกันนะ แต่ขอให้คุณมั่นใจนะคะว่ามันจะคุ้มค่ากับความพยายามแน่นอนค่ะ เคลียร์พลังงานที่ไม่ดีออกไปนะคะ จากใจของคุณนะ คุณและเขานะคะ ยังมีช่วงเวลาที่จะได้เรียนรู้ศึกษาดูใจกันนะคะ ยังมีเวลาที่จะได้ใช้ชีวิตร่วมกันอีกเยอะเลยค่ะ แต่ว่าในตอนนี้นะก็ต้องนะคะ ประคับประคองกันเนาะ เพราะว่าไกลกันเนี่ยก็ต้องเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ เส้นทางความรักเส้นใหม่นะคะ ที่จะเป็นเส้นของความมั่นคงอะค่ะ มันจะเกิดขึ้นแน่นอนกับความรักครั้งนี้นะคะ มาดูวันเกิด วันที่หรือว่าราศีเพิ่มเติมนะ ราศีตอนต้นคลิปและท้ายคลิปใช้ร่วมกันได้เลยนะคะ คนที่เกิดวันที่ 13 คนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ หรือคนที่เกิดวันที่ 18 ราศีสิงห์หรือคนที่เกิดวันที่ 5 ราศีกรกฎหรือคนที่เกิดวันที่ 4 คนที่เกิดวันศุกร์นะคะ หรือคนที่เกิดวันที่ 21 ค่ะ โอเค เรียบร้อยนะคะสำหรับคลิปนี้เป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ